เค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะฮะ มาสำหรับคลิปนี้ครับผมนะ เช้าวันพฤหัสที่ 26 ครับผมนะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว ไม่ใช่ใกล้จะสิ้นปีดิ ใกล้จะปีใหม่เต็มทีแล้วฮะ ก็ขอดวงดีสักหน่อยแล้วกัน EA เนาะ ก็มาดูเลยแล้วกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรนะครับ และก็ในกิจกรรมมหัศจรรย์ฤดูหนาวนั่นเองนะครับนะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของกิจกรรม และก็มีนักเตะชุดใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้เลยแหละว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้าง นี่เลยครับผมนะ ก็สามารถไปแลกได้ครับผมนะ เทคนิคในการแลกก็ง่ายๆ ผมว่ารู้กันทุกคนอยู่แล้ว แค่มีเงิน M สักหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้ตัวแล้ว และก็รอบสัปดาห์ที่ 2 นี้ผมรู้สึกว่านักเตะถูกนะในการแลกอย่างเดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ย เบิร์กแคมป์400 แต้มเองนะทุกคน แล้วก็มีเฟอร์ดินานด์ก็ 550 แต้มเอง ผมว่าน่าใช้ตัวนี้ เฟอร์ดินานด์น่าใช้ และก็ไฮไลท์ผมว่าน่าจะเป็นเทียรี่อองลีนั่นเองนะครับ ส่วนมาในตำแหน่ง ST ผมไม่แน่ใจเลยว่าตึงขนาดไหน แต่ดูจากค่าพลังแล้วผมว่าเล่นได้ และก็น่าจะโอเค น่าจะมีความคล่องพอสมควร อองลีมาในตำแหน่ง ST 105 นะทุกคน เท้า 45 ครับผมนะ มี work rate สูงปานกลาง แล้วก็มี <coughs> คุณสมบัติ ก็ถือว่าโอเคนะ ยิงประตูจากที่ไกลไซด์ก้อย และก็เหนือชั้นครับ ยิงปั่นโค้งก็น่าจะตามสไตล์ของอองลี ผมว่าน่าใช้อยู่ ไม่แน่ผมอาจจะแลกตัวนี้มาเล่นด้วยอองลีนะครับ ส่วนตัวที่แล้วของกิจกรรมสัปดาห์ที่ 1 อ่ะ ผมแลกเป็นจีโนล่านะครับมา ก็โอ้โหครบมากตัวนี้บอกเลยเล่นหน้าได้ เล่นปีกเล่นกลางได้หมดเลยตัวนี้ตึงมากๆนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากแลกนั้นก็ไม่ยากนะครับนะ ขอแค่มีเงิน M สักหน่อยหนึ่งผมว่านะ ถ้าอยากได้ไว แต่ถ้าไม่รีบร้อนครับผมนะ เก็บแต้มจนถึงสัปดาห์ที่ 4 ก็ยังกลับมาแลกได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าใช้ครับผมนะฮัมซิกเท้า 55 ครับผม ตัวนี้เก่งมาก การจ่ายบอลนี่โคตรแบบแจ่มเลย แล้วก็มีการเลี้ยงบอลแจ่มมากๆ 114 คุมบอล 115 นะ ตัวนี้สำหรับใครที่อยากเล่นเนาะ 300 แต้ม ไม่เยอะเลย 300 แต้มครับ นิดเดียว ส่วนวันนี้ผมจะมาทำอะไรก็แน่นอนครับผมนะ จากคลิปที่แล้วนะ ผมได้รุดกุลิกมา ผมได้รุดกุลิกมาในต่อเวลาพิเศษนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็คลิปนี้เลยครับผมนะ เดี๋ยวผมขึ้นตัว i ไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัว i ไว้ให้นะฮะ รุ่นกุลิก105ครับผมนะ ตั้งแต่เปิดต่อเวลาพิเศษมารู้สึกว่า โอ้โห ดวงดีมากๆ คลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็เข้าไปดูได้ ส่วนวันนี้ก็แน่นอนเหมือนเดิมครับผมนะ เราสายฟรีเราก็ต้องมา ลุ้นต่อเวลาพิเศษ อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ ต่อเวลาพิเศษ 30,000 ครับ รู้สึกว่า โอ้โห rate โอเคมากๆเลยนะ ในรอบนี้ครับ 105 2% เหมือนเดิม 104 ก็ 5% นั่นเองนะครับ 103 48% อย่างน้อยเปิดมาได้แน่นอน 103ส่วนจะได้ตัวอะไรนั้นก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง แต่ว่านักเตะ โอ้โห นักเตะบัลลงดอร์โคตรโคตรดีอะบอกเลย เมสซี่อย่างเงี้ย CR7 อย่างเงี้ยเนาะ จัดแน่นอนครับผมนะ แต่ก่อนอื่นขอไปละลายเพชรเหมือนเดิม ก็กิจกรรม Trophy Titan ก็เพิ่งหมดไปเมื่อคืน เอ้ย เมื่อเช้าเนาะ ใครที่ part ยังไม่จบก็ไม่มีให้ทำแล้วนะ หมดไปแล้วผมก็ว่าจะ ยัด part สักหน่อยก็ไม่ได้ยัดนะฮะ ก็สรุปไม่ได้ยัดนั่นเองนะครับ มา มีเพชรอยู่ 13,082 เพชร ไปจัดแพ็คไหนดีทุกคน แน่นอนแหละ 3,000 อยู่แล้วแพ็คหนึ่งไปเลยแล้วกันฮะ 3,000 ก็ได้ดีนะ รอบที่แล้วผมได้เป็น โตโนริใช่ไหม104 ไม่ได้ใช้ก็เอาไปแลกแต้มได้ตั้ง 150 แต้มนะทุกคนนะสำหรับ สายฟรีเก็บเพชร เปิดตรงนี้ได้นักเตะเอาไปแลกเป็นนักเตะในกิจกรรมได้นะครับ ไปเลยแล้วกันฮะ 3,000 เพชรรอบแรก ได้รอบเดียว 3,000 เพชรได้รอบเดียว ส่วนอีกแพ็คหนึ่งผมจะเปิดตัวไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่ ไปแสงครึ่ง ขอตึงๆมาเลย จบทีเดียว เนเธอร์แลนด์ CAM RB อาแจก OVR 100โอ้เนเธอร์แลนด์มาได้ลุ้นนะทุกคน เนเธอร์แลนด์มีใครวะ เบอร์แคมป์เหรอ เนเธอร์แลนด์มานี่ธงชาติได้ลุ้นนะไลกาดนี่หว่า เนเธอร์แลนด์มีไลกาด แล้วก็มีเดนิสเบอร์แคมป์โอ้โหธงมาอย่างได้ลุ้นเลยทุกคน OVR 100ครับ เอาไปแลกแต้ม แล้วกันนะฮะ ก็อีกแพ็คหนึ่งขอจัดเป็น มาลุ้นตัวที่ซื้อขายได้มั่ง จาก กิจกรรมมหัศจรรย์ฤดูหนาวครับผม 7,500 เพชรลุ้น 97 ถึง 105 ฮะ แต่ว่านักเตะชุดนี้ซื้อขายได้ครับผมนะ ไปรออะไรฮะ เรายังเชื่อมั่นในแสงครึ่งอยู่ฮะทุกคน แสงครึ่งตอนวูบลงไปเลยครับ ขอธงแจ่มๆมาก่อน โอ้โห แค่ธงชาติก็ หมดแล้วแค่ธง 99 โอ้โห ได้อยู่ กี่ M 25M นะ ก็ ไม่ได้ work สักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่ ต่อเวลาพิเศษ แต่ว่าเหลืออีก 2,500 จัดให้หมดเลยแล้วกันครับ 2,500 โอ้โห ได้เปิดเยอะนะ 3 แพ็คเลยครับ ผมว่าเพชรหาไม่ยากด้วยช่วงนี้นะทุกคนนะ เพชรรู้สึกว่าหาไม่ยากนะ ผมว่าสายฟรีเก็บเพชรมาเปิดอย่างเดียวก็ตึงได้แล้วทีมอะบอกเลย เรายังเชื่อในแสงครึ่งเสมอฮะ ไปครับ 98 ถึง 105 ซื้อขายไม่ได้นะแพ็คนี้ ขอดีๆสักตัว โอ้ธงชาติไม่อยากลุ้นกดไปเลยทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลารอดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> รอดที่ไหน โอเค รอดก็รอดฮะ มา ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ครับผมนะ จากคลิปที่แล้วผมได้ โอ้โห 104 105 กุลิกนะ มาดูว่ารอบนี้ผมจะได้เป็นตัวอะไรทุกคน ก็เอาใจเชียร์ช่วยผมหน่อยแล้วกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมขอ 50 ไลค์นะ พี่ๆทุกท่านก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ไปเลยแล้วกันครับ 30,000 แต้มต่อเวลาพิเศษลุ้น OVR 102 ถึง 105 ครับผมนะ มาดูว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรไปเลยครับ ขอตึงๆ อีกสักทีขอร่ำรวยอีกสักคลิปดิ EA ตัวแรก 103 มาติเนสครับผม โอ้ ไม่มีไอคอนเลยว่ะ มันให้ผมได้จากคลิปที่แล้วหรือเปล่าวะ ยังไม่เห็นไอคอนเลย ฟีโฟเดน 103 ยังไม่เห็น รวงข้าวเลยทุกคน โอ้ ล็อกเลทผมแล้วแบบนี้ ไม่มีไอคอนสักตัวครับ 103 ทุกตัวเลย <laughs> โอ้ยจะบ้า ใครอ่ะ เอ้ย RB ป่ะ คุณเด้ว่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ RB ผมมีแล้วอ่ะ โอ้ ไม่มีตำแหน่งเล่นเลยทีนี้ คาเซก็มี โอ้ ฟีโฟเดนก็จีโนเอ้ย ฟีโฟเดน ได้ไหมวะ ฟีโฟเดน โอ้โห จบเลย ถ้าเป็น LB สักตัว 103 ก็ยังดี เพราะว่าผมขาดตำแหน่ง LB นะ จบแล้วทุกคน โอ้โห มันบั๊กหรือเปล่าวะ คลิปที่แล้วผม โอ้โห ได้เรทที่แตกต่างกันมากเลยนะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่า โอ้โห EA ทำผมแล้วแบบนี้103ทุกตัวเลย ไม่มีไอคอนสักตัวเลย ไม่มีตำนานสักตัวเลย โอ้ EA เอาใครดีอะทุกคนผมขาดตำแหน่ง จริงๆอะขาด LB นะ ขาด LB เลยแหละ RW เหรอ ฟิโฟเดนเล่นดีไหมทุกคน ฟิโฟเดน RW ผมมีแจซินโยอยู่นะ ส่วน ST ผมก็ยังใช้ R9 97 ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่ แต่ว่าตำแหน่งอื่นรู้สึกจะซีเรียสหน่อย แจซินโย ฟิโฟเดน ผมเป็นอะไรที่ชอบมากเลยวะ คุณเด้ไป ขาดไม่ขาดไม่รู้เอาคุณเด้ก่อนแล้วกัน ดีไหมวะ ดีไม่ดีก็เอาไปเลยทุกคน โอ้โห103อย่างเดียวทุกตัวเลย4ตัว เรียบร้อยครับ ให้ผมได้กุลิกจาก โอ้โห จากรอบที่แล้วแบบโคตรตึงรู้สึกว่าแจ่มมากๆ มารอบนี้รู้สึกว่าทำกันได้นะ EA เซ็งเซ็งจัดบอกเลย กว่าจะได้เปิดนะทุกคนนะ ไม่ใช่เก็บแต้มนานนะ เก็บแต้มมาไม่นาน แต่ว่าต้องรอสัปดาห์ต่อสัปดาห์เนาะใช่ปะมันต้องรอสัปดาห์ต่อสัปดาห์ฮะ คุณเด้ครับผมนะ RB ผมก็มีตุลามอยู่แล้วใช่ปะเออ โอ้โหครับ นี่ตำแหน่งที่ผมขาดนะ LB ฮะ คาเซเนมา ST ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ผมใช้แค่ R9 97 เนี่ย ก็ตึงแล้ว เอาจริงๆ โอ้โห กุลิก คลิปที่แล้วร่ำรวยเลยทีเดียว แต่ว่าคลิปนี้งอมเลยทีเดียว 103 ทุกตัวครับ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าล็อกเลทเออ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆทุกท่าน ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็งอมเช่นเคยครับผมนะ เพิ่งจะร่ำรวยคลิปที่แล้วคลิปนี้มางอมอีกแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะ